ทิ้งบอลพวกดาวพระศุกร์
อาสมดังสมสุข
อันละสนุกพิรมมาอยู่ต่างโรคโชคความรักกันละทุกคนละประจักษ์ฝากไมตรีรำวงปีนี้สุขีรื่นรมจ้า
ทิ้งปะทิ้งปะทิ้งปะ
เฮ้ยมาสุขใจหรือไทยรื่นรมรักชิดชมระทมสุขเอ่ย
เชื่อเฮ้เฮ้เฮ้
เอ้าข้าวต้มหมู
โอ้หิวแล้วเนี่ย
ฮะ จะหิวอะไรขนาดนั้นเชียว
หิวไหม
ขอมั่งนะ
เฮ้ย
ทางนี้ก็หิว เอาแล้ว
อ่ะ
เพลงปะเพลงปะเพลงปะ มามารำร้องเพลงลำนำมาได้รำเฮฮา อันละสนุกหนักหนาและเย้ายวนวิญญาณ ทิ้งบาลพวกดาวพระศุกร์
อาสมดังสมสุข
อันละสนุกพิรมอายุต่างโรคโชค